สวัสดีครับสวัสดีช่อง IMAN GAMER ด้วยนะครับ มีน้องคนหนึงขอมานะครับปืน AS-VAL เป็น Assault Rifle นะครับ มีใช้แค่หน่วย Assault นะครับ พวกสายวูสายอะไรเนี่ย โอเคเลย แต่ปืนนี้damage มันจะไม่ค่อยจัดเท่าไหร่นะครับ แต่fire rate เยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูกันแต่งปืนดีกว่าครับ ก็ไปชมฝากกดติดตามช่องกดหัวใจให้ด้วยนะครับ ส่วน Foregrip ผมจะใช้เป็น K1 Elite นะครับบวก Horizontal Barrel จะใช้เป็น VSS ทิสุนามิ Long Barrel นะครับ แล้วก็ติดเสริมเลเซอร์เข้าไปด้วยนะครับ ให้เพิ่มความแม่นยำด้วย ส่วนเป้าก็แล้วแต่คนชอบนะครับ Charging Handle อันนี้มีอันเดียวครับ ใส่เข้าไปเลย แม็กจะใช้เป็น 45 นะครับ VSS Stock ใช้เป็น Shadow Rail นะครับตัวนี้จะเพิ่ม Handling เยอะเหมือนกันนะครับ และ grip ใช้เป็น AK Skeleton ครับ เจ้าเดิม เจ้าเดิมตัวนี้เรามาดู calibrate กันดีกว่า Barrel ผมจะ calibrate ไว้อันนี้ครับถ้าเป็นแบบว่าสายบู๊หน่อย ก็ปรับตามผมก็ได้นะครับ ผมจะสายวิ่งใส่หน่อยฮะ มันก็จะบวก ADS Speed บวกความเร็วการวิ่งฮะ Foregrip จะใช้ผมจะไปบวกตรง control นะครับ แล้วก็ Movement ในการยิงนะครับ ปรับประมาณนี้ได้เลยฮะ และ grip เต็มหลอดเลยฮะ บวก control ด้วย เพราะว่าปืนนี้ผมว่าไม่ค่อยเหมาะ hip fire เท่าไหร่ ก็เลยไม่ได้ใช้สต็อกปรับเต็มฮะ บวก control ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราลองไปดูซ้อมกันดีกว่า ปืนนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นนะฮะ จากที่ผมดูดูมา AS-VAL แต่รัวมากนะ แต่damage ไม่จัดเท่าไหร่ คมเลยอะระยะใกล้กับกลางนี้โอเคอยู่นะ เราไปดูกันในเกมดีกว่าครับ
Barrage ready.
เฮ้ย โอ้ยหัวแตกดีหัวแตกดี
Barrage ready.
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกดหัวใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราไปดูปืนถัดไปดีกว่าว่าจะเป็นปืนอะไรกัน